เด้อน้องเด้อ
เต็มอยู่นี่เลย
นี่ขี้เศร้าคุณ
พี่น้อง
มีแต่ตอนกุ้งนี่นี่พี่น้อง
อืม
น่ะ
มา
เอ้า
ตัวใหญ่ขนาดเนาะ
มีหมองเข่าบัดนี้
พี่น้อง
มามาน้องอิ๋วมา
อืมหลายขนาดเลย
อู้หลายอีหลีหลายอีหลี
อืมเต็มอยู่เท่าหมด
เห็นอยู่บ่
สวัสดีครับพบกับผมบ่าวเคนสาวติ๊กครับ
สวัสดีจ้าพี่น้อง
เดี๋ยวนี้ก็พามาหาอยู่หากินอีกแล้วพามาลากกุ้งพี่น้อง บรรยากาศมีหลายสระหลายบ่ออยู่ครับ
โอ้เลือกเลยบาทเมื่อกี้นี่
เลือกในป่าเมื่อกี้บริถ่ายให้เบิ่ง
ยังบ่ทันได้ถ่าย
ลองไปวอร์มหรือทดสอบพี่น้อง
มันมีอยู่ปะนี่
น้องอิ๋วก็มานำ
สวัสดีจ้า
น้องภูมิก็อยู่กับเด็กๆที่บ้านครับไม่ได้อยู่คนเดียวพี่น้องไม่ต้องห่วงพี่น้องสิเป็นห่วง
เลี้ยงหลาน
<laughs>
ผมเลี้ยงหลาน
พี่น้องเป็นห่วงน้องภูมิไปใส่บ่เหงาแน่นอนวุ่นวาย
บ่เหงาแน่นอน
สุดๆเด็กๆเพียบเลย วันนี้พากันหาอยู่
ไปพี่น้องสิไปอีกโบหนึ่งเนาะ
แล้วมาลุ้นกันพี่น้อง
นี่โบนี่แหละพี่น้องลากเมื่อกี้นี่กุ้งหลายหลาย
บ่อเยอะ
เดี๋ยวสิลองไปอีกบ่อบ่อนี่ค่ะ
โอ้โหปลาขึ้นน้ำมันลึก
อืม
เพราะว่าถ้าแก่ขุดสระปลูกต้นไม้ครับปลูกปาล์มปลูก ต้นไม้หลายชนิดอยู่
ไปเดี๋ยวไปรุ่นอีกน้องพี่น้องจะได้หน่อยได้หลายสำไดกุ้ง
เนาะ
เอาแต่เหยื่อมาจังวะ
ปลาหยังค่ะ
อะไร ไฟฟ้า
ไปปลา
โอ้ จะได้ปลาแท้
ตรงห่วงไฟวานลงไฟเต็มเฮียมันยังไม่ได้จักตู่ เฮียซองพูนมันวานกวบซ้อนกันครับ
โอ้ไม่หลายปานหั้นบ่
โอ้
บ่เคยลงจักเทื่อเด้อหนองนี่แต่ว่า
ขึ้นนี่เนาะ
ไม่โคกับเจ้าไปจกออกแล้ว
มันหลายมุมมุมมันนะ
นี่
ไม่โคเขาเจ้าไปขวดหันมันเป็นขี้หู
น้องมาลุ้นกัน
ถุงข้าวนำมันจะแม่
มาลุ้นกัน มีหยังอยู่
ก็มีแหน่นะ
มาปัดมาปัด
อันนี้มัน
นี่เด้
นี่
โอ้ยกุ้งตัวบางใหญ่
นี่ตัวบางใหญ่
เฮ้ยเลยมีหอยพ่อมา
อุ้ยอะไรดำดำ
หอย
หอย
กุ้ง
โอ้กุ้ง
โอ้กุ้งเต็มเลย
ตัวนี้กุ้งโอ้ยเป็นต้นใหญ่ๆ
โอ้ยลงขนาดเลย
หอย
โอ้ยหอยก็มี
หอยก็มีเอาอย่างมาใส่หอย
เอาจ้ะโอ้ยของยางก่อนพันอันนี้ไปอยู่
แยกไว้ก่อนแยกไว้ก่อน
นี่ในหอย
หนำ
อ่าทุก
มีหน่วยใหญ่
น่ะ
โอ้ยป
ทุก
ขอดเอากองไว้ก่อนเดี๋ยวเราค่อยใส่อันนี้มือ
ไอ้
เน่ต่อก็มีตะกร้า
พี่น้องกุ้ง
นี่ดิ
รถถู
อ๋อผมกุ้งเห็นไหม
นั่นเนี่ยถุง
อะไรถุงตะกร้ารถเต่าป่ะแม่
นี่ นี่ นี่ดิ
อุ้ยตัวใหญ่ขนาดนี้ตั้งหลาย
เออ
เออตัวใหญ่น้อง
ไปไปเดี๋ยวไปลากต่อ
แต่ว่ามันก็เป็นสีนี้
เลือกเด้อเลือกเด้อข้างบน
น้ำน้ำมันอยู่ที่น้ำพี่น้องบาทเล็ก
มันอยู่ที่น้ำตาม
น้ำมันใส
เอาแหนขึ้นแล้วขวดมาสาวแหนขึ้นเลย
มาแผนกเลือก
เออ เอา ขวดอันนี้แล้วแล้วค่อยเอาอันนี้เขียวลงใหม่
เออ เอาอันนี้ขึ้นก่อน
ดีแต่แผนกเลือกมาหลายเนาะเป็นหยังขี้เหงื่อหลายมันแม่นหยังดอก นะ เอาเลือกเลือกเลือกพี่น้อง ลงไปกวดอีกแล้ว
อย่าเอ็ดบาปกูร้ายกูเฒ่าแล้วบอกว่า
มาพี่น้อง ขึ้นมาแล้วบัตรที่สอง
นี่ เหนือขนาดแผนกเลือกเลือกไป เลือกเลย กุ้งตัวใหญ่แต่ว่า
จะได้กุ้ง
ลอยไหม
จะกุ้ง
ปลาประตู
อยู่ในนี้แหละ
อยู่ในนี่แหละเต็มเลย
เอาประตู
ปลาเอาไปมก
ก็ได้กุ้งก็ได้
หอยก็เอา
นี่หลายพิลึก
นี่ล่ะเลือกดีเบิ่งดีๆเด้อ
เอาเหนเอาเหนออกเลยค่อยเอาแย่งเขียวลงเนาะ
เออ
นี่
ตอนนี้เขียวลงสิเจ้าย่างบ่ได้เลยแล้ว
โอ้ย
เออ
มันถี่เนาะ
มันที่เด้
มีสองแย่งพี่น้อง
โอ้จับยางคนละฟากคนแล้วยางเป็นยางเทโคกอยู่
มีด่างขาวกับด่างเขียว
อีเหนียว
เอาเลือกเลือกเลือก
ทอดหอย
เก็บเลยเอาอยู่แผนก
กุ้ง
เอาเลย
หอยกัน
เอาคุยอย่าง
ที่หอยหันยายกระตุนเอา
โอ้พี่น้อง
เอาหมดยายกระตุน เอาหมดทุกอย่างเลยครับ
<laughs> ที่กินได้
ที่กินได้
มันขึ้นมาเลย
ของกินเนาะ
เออ
มีหอยที่นี่
มองจะขี้เท่านี่แหละ
<laughs> เอาแต่ขี่
หอยปังมันนะหอยปังมันที่หนา
ขี่ขี่ขี่เยอะอันนี้แหละ
ขยะขยะไอ้ละ
อันนี้เอาบะหมี่เหนียวนี่
พี่น้อง
ลุยต่อ
ฝากนี่ไม่ค่อยมีเหน่เด้
มันกินดิบได้
ปาดลูกป่าขาวจั่วเลย
มาเบิ่งมาเบิ่งพี่น้อง
โอ้ยได้แกงส้มแล้ว
ป่า มีจุกอยู่บนนี้โอ้ไม่โค
อืม
คั่วพริก
อืมปลา
ปาดลูกป่าอยู่ทางนี้ทางหุ่นมีกุ้ง
ปลาซิว
เอาคู่มาอย่างนี้
ปลาเต้
มีกุ้งในนี่
มีอยู่บ่
จัก มีมีมี
มีกุ้ง
ไหน
ปลาเต้
พี่น้อง
ในกุ้ง
ปลา
ปลาซิว
ในกุ้ง
ปลาซิว
เอาประตูเอาถุงมาใส่
มีแต่ปลาซิวทางนี้
ปลา
มีแต่ปลาซิวไอ้ต้อย
เอา ป้าก็เลยกุ้งเนาะ
อันนี้แหนมัน
มันแม่นเขาอยู่นะกันแล้วเขาตีกันวะ
เปื่อย
<laughs> เลยอยู่คนละฟากกุ้งกับซิว
เขาอยู่คนละแอบกงกับซิว
พี่น้อง
เขาบ่อยู่นะกันเขาอยู่นะกันแล้วเขาตีกัน
เป็นดงแดงดงแดงเลย
ประตูนี่
เขาเริ่มเป็นขีดกันหมด
แบ่งเขต
แบ่งเขตกันอยู่ผู้นึงอยู่ผู้นึงกุ้งอยู่ผู้นึงซิวอยู่
ไปมาพี่เอานักเขียน
ผมไปลากต่อฮะ
เอาเอาพี่พี่เอาไป
ไปพี่น้อง
ตัวน้อยลากต่อ
เนาะ
พี่น้อง
กุ้งอยู่ภาค
ปลา
พุ่นพี่
พี่ป่าอยู่ภาคพี่มันตีกันนี่ลีบ่นี่
กุ้งอยู่ฝั่งพี่มันแยกฝั่งกันอยู่ดินั่นดิ
สิไดนี่เด้ ป้าพี่น้องกุ้งได้จะนี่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 พี่น้องเห็นบ่นี่ มันน่ะ
มันแยกกันอยู่แม่นความอีหลี
มันแบ่งพักแบ่งแบ่งเขตอีหลีตัวนี่
กุ้งกับปลาไม่อยู่กัน
พักยังนี่พักยังกับพักยัง
ผักกุ้ง
ก็แล้ว
พักกุ้งกับพักอาหารเนาะ
ผักปลา
น่ะ
อืมบ่เป็นพักพักกินได้บ่นี่
อืม
เหม็นความปลาตุนว่าอีหลี
มันอยู่คนละฝั่งอีหลีเนาะ
ประตูเจ้าคือฮู้
มันอยู่คนละฝั่งไง
ตีกันอันนี้
ป้าดฝั่งนี้ได้ขึ้นมาใหม่นี่
มันจะกุ้ง
มีแต่กุ้งบ่มีปลาเลยพี่น้อง บาดฟากงานมีแต่ปลาบ่มีกุ้ง
มันลายหนองเดียวกันเนาะ
ตัวมีหนวด
แปลกแปลก
เอาเก็บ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 
สมพ่อจะเกิดก่อนเนาะ
เดี๋ยวมาเบิ่งกันพี่น้องสิได้หน่อยได้หลายส่ำใด
จะรู้นี่เอง อืม
หลายอีดีแต่ต้อง
วัดออกมาแล้วมันเก็บเด้
สีบ่เห็นเป็นหั่นเลยพี่น้องมันสิอยู่ในนี่แหละแน่ๆเดี๋ยวค่อยๆซอยกันเก็บเนาะเดี๋ยวมาเบิ่งกันจ้า
แหน
หนา
นี่เด็กกุ้ง
เอ้า
แหน่คือหลายใส่พุดแหน่เลยบ่
เอาขึ้นมาเบิดนี้เลยพี่น้องเลือกบัดนี้เลือก
เอาปลาเบิดแหเลย อันนี้ใส่ตุ๊กตากุ้ง
แย่งขาวลงไปให้มันปลาซิวมันรอดหมดเพราะว่าเนาะ
มีส่วนมีส่วนแย่งเขียวปลาซิวอยู่
เออแย่งเขียวฮะมันถี่
โอ้กุ้ง
มามาได้ถุงประตุน
เดี๋ยวเอาถงอัน
อีเคียนกุ้งอยู่ทางเจ้าหาเจ้าไปเสร็จไปแล้วไปเสร็จ
กี้หันธงเขา มาแต่ซุปเปอร์ซิปหากะหันละวะ
มาลุ้นกันพี่น้อง มาอีกบ่อละ น้ำอยากลึกในบ่อนี่แต่ว่ากุ้งหลายจ้ะ เดี๋ยวมาเบิ่งเดี๋ยวมาลุ้นกันพี่น้อง
อย่างที่ปลาซิวเข้า กุ้งทำไมตัวใหญ่จัง
เอาไงจะ
มาพี่น้อง ขึ้นมาแล้ว
อุ้ยเห็นแต่ปลา
เต็ม
เด้อน้องเด้อ
เต็มอยู่นี่เลย
น่ะ
นี่อยู่ขี้เท่าคุณ
เนาะ
มีแต่ตอนกุ้งเลยนี่พี่น้อง
อืม
น่ะ
มาดิ
เอาเขาบ่มีหมองเข้าบัดนี้
ตัวใหญ่ขนาดเนาะกุ้งมันใส่
พี่น้อง
มามาน้อง
มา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 
อืมหลายขนาดเลย
อิ๋วมา
อู้หลายอีหลีหลายอีหลี
อืมเต็มอยู่เท่าหมด อืม
อ๋อ
เมื่อกี้นี่เต็มอยู่เหนรอบนี้เต็มอยู่เท่าบ่อนี่
เต็มอยู่นี้
บ่อนี่บ่อบ่อเท่าอ่อนค่ะ
เอาเท้าไปกินนะ
คุณอ่ะเต้น
เลือก เลือก
เบิ่งนี่นะ
โคตรโคตร
เลือกง่ายพี่เนาะ
นี่นะเบิ่งไฟซิดออกนี่นะ
อ่าตาม โอ้พี่น้อง
เออแม่นความมันสิเราก็อีตามมัน แล้วเก็บเอา
ซิดออกไปนี่เลย คุณน่ะ
นั่นน่ะ
คุณน่ะข่าวจักภาคอยู่
อืม
เปียกแล้วกูสิบ
อืม
พี่เอาเขาหัวไอ้กูเสียงหัวกูแล้วเขาจะถามว่าเสียงหัวยายจากได้เขาเลย
ยายกระตุน
อืม
ก็ซื้อยายกระตุน นี่พี่น้องคุณน่ะ
ดิมันเต้นฮะ
เขาก็ถามมาซะเลยเนาะ
ปาดปาด
เราหัวไปแต่เซฟเซฟเขาเลย
ปาดนะคุณน่ะ
มันสั่นให้ออก
น่ะพี่น้องบ่อใหม่น้องใหม่ได้นี่
ที่บ่ได้กินหมักเพชรคือซีดซาดซีด
เอาไปเลือกเอาคนได้ยังอยู่เลย
อืมเอาไว้
ซาดแท้
หนาว
โอ้ คือว่าบ่ได้กินหยังนะ
คือบริกินตำหัว
หนาว
บรรยากาศ
เออคือซีดซาดซีดซาดแท้
บ้านๆเฮาพี่น้องหาอยู่หากินจะดีดิ
ยุ่งของไว้นี่
นั่งสั่น
กวดขึ้นมาแล้วก็ซอยกันเลือก ไปเอ็ดอยู่เอ็ดกินยามแรงจ้ะนะ
หนาวเขากระดูกฟัน
โอ้ยหนาวอยู่
จุ่มนี้บ่ได้จุ่มอย่างเด้อนี่จุ่มเลือกกุ้งเด้อจ้ะนี่
ลม ทุกมือไม่ได้ลมปานนี้
อ่ะพี่น้องเดี๋ยว
จับกุ้งรุดแม่เนี่ยแล้วมือสั่นมันหนาว
เดี๋ยวมาเบิ่งกันเนาะว่าสิได้หน่อยได้หลายชำไหนยังสิล่าอีบาทนึงอยู่จ้ะ
เล็งหมด
ไปกับคนละห้องคนหลังคนละ
มา
เบิกกุ้งเต้น
นี่ได้ดิ
เราเฮ็ดอยู่แกมทางสุดว่าจริงๆ
ปุ๊บ
หมาบ่แล่นออกไปตรงนั้นแต่ว่าเขาเลี้ยงบ่ได้
ไปรุ่นกัน
ว่ามาบักเต่าตัวใหญ่ก็ยังไปเอามาแดงแรกมันไป
อุ้ยซิวซิวเห็นซิวประตุนแล้ว
ไปน้ำรถบ่
ไปเลย
มันไปน้ำเจ้าของมันทะเลมันละมาบ่เป็น โอ้จะตายจะเป็นแล้วบ่จักแล้วไป
อ่ะอ่ะ
อ๋อ
น้ำเจ้าของแล้วบ่มาเลย
นี่ค่ะ
มาเบิ่งกันพี่น้องมาเบิ่งกัน
มาแล้ว
ปากที่สองของน้องนี่
ตำคู่ได้ได้เริ่มใหม่เลย
โอ้ ขาจนอ่อน
<laughs> ขาจนอ่อน ใช้
เป็นใดตัวนี้
คือมีแต่เทา
อ๋อถูกเนาะ
บ่เห็นเลย
ปาดนี่เด้
อ๋อเต็มเลยมันอยู่ใน
โอ้เบิ่งก่อนนะ
มันอยู่ในเทาเขียวๆนี่พี่น้อง
เห
เขย่า
ดิ
ดูดิ
ไป โอ้ยอยู่พุ่นอยู่ทางพุ่น
ดิเต็มเลย
ทางนี้มีแต่ปลา
อ๋อเป็น มีแต่กุ้ง มันอยู่ในเทา
ปลา
เราต้องเบิ่งดีๆเนี่ยเขาจับเลยเป็นตาอยู่ไหม
จะปลา
แนวใดมันสิออกเลย
จับ
เขย่าเขย่า
<laughs> อยู่ในหลืบเทาคักขนาดเลย
เขาออกยากอยู่เด้อ
ปีเบิ้งปีเบิ้ง
สั้นๆเลยดิหล่นลุๆอยู่
ปีเบิ้งขี้เบิ้ง
ขี้แล้วก็สั้นๆเลย
รักษาได้ ตัวก็เจ้าลงใหม่
อืม
รักษาทั้งชีวิตด้วย
สั่นเลยลูก
เต็มเลยพี่น้องมีแต่กุ้งเลย
ปลายังว่าอันนี้กระเตา
อ่ะเลือกต่อเลือกต่อพี่น้อง
จากอะไรครับประตูครับป้าอย่าง
เอากระเตาประตู
มาพี่น้องมาเบิ่งผลงานกัน ถูก
มาแล้ว
อ้อมเบิดพี่
สิพากันเมื่อแล้วหนาวแล้วพี่น้อง
<laughs> หนาวแล้ว
นี่ดิ ตอนกุ้ง
น่ะ เบิ้งเบิ้ง
แม่นมดเด้อครับนี้
อ๋อ ครึ่งเกือบครึ่งถังพี่น้องสองถ้วยใหญ่ๆเลยเนาะนี่เนาะ
ไปสู่กันกินหลายคนหลายคนแซ่บ
หลายคนพี่น้องที่เอาหลายนี่หลายคนกิน ก้อยซุ่มกันกิน กุ้งเต้น
เต้น
นี่
จวดจวด
นี่ตัวงามๆ
อืม แต่ทีนี้โอเคก็สิพากันเมื่อละครับ ได้วัตถุดิบให้น้องอิ๋วแล้ว เอาครับ คลิปนี้ก็ขอฝากเพียงเท่านี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หน่อยด้วยครับแล้วพบกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า